สามสอง
เขาบ่เห็นหีโอ้ย หัวหาสิแตกหยัง หึ
กินไปเขา
เกียครับ
นะ
เกลือแล้ว ยังก็
เกียแล้ว
เกลียแล้ว
เกลือแล้ว
ครับ
เกลือยัง
หัวอาหารหรือห้ำ
ห้ามไก่ห้ามหมูครับ
ไก่หันหมู
คนนี้จะทำ
ไม่ห้ามไม่ห้าม
ไก่หันหมู
ไม่ห้าม
มีห้ำ
เฮีย
ห้ามเปียกเลย
ห้ำ
เนี่ย
โอ้ห้ำเปียกกินแล้ว
ครับ
ป้ากินฮอดห้ำเปียก
ไก่หมูเนี่ย
ฮู้แต่หัวอาหารอันนี้มีฮอดห้ำเปียก
ม่วนบ่มื้อนี้ได้แสดงบทเป็นหมอ
เป็นหมอจริงไหมเนี่ย
เป็นเป็นครับ
เป็นคุณหมอ
เป็นเป็นอยู่กับหมอครับ
อืม
โอ้กูฟังยากเด้เนาะหามเอ้ย กูวานกูสอนบักยักกับมาหลายปีแล้ว
อันนี้หนักกว่า
บักนี่หนักกว่าบักนั่นอีก
สัมภาษณ์แตงโมด้วยเป็นไง
นี่ไดการแสดงโอเคบ่
เคยหาหมอกับหมอหาคนดี
อีหยังบ่อีหยังบ่ไว้เด้อ
ไม่เคยหาหมอกับหมอหาผู้ดีๆเดี๋ยวนี้
เอาคือดีแล้วเด้ เป็นหยัง
ตอนเขาสิผ่าตัด
ตกใจ โอ๊ยก็สิพาตัดได้อะตัวสั่นมัน
ถ้ามันฟันอีหลีบ่มีความผิดซ้ำนะ
คือว่าบ่มีความผิด
เอ้าก็เบิ่งตินั่น
ขาพูดไปดิ
อยู่
ครับโอ้
ขาคุยอยู่ก็ไม่อยากใคร
ครับกึบเหรอ
ขับกุบ
ขาคนเยอะ
ขาคน
โอ้ อะไร
คน
ขาจังไดหะเฮ็ดจังไดค่ะ
คน
โอ้ย บัดแขนบัดขาแบบปีปากพันคอเลย
ปั่นโซ่เลย
เนี่ย
เออ
โอ้คือปั่นโซ่บ่แม่นปั่นจักรยานว่ะ
บ่แล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
มันฟันโซ่บ้านเลยเด้อบ่ฟังมัน
ปั่นหยัง
มัดแขนมัดขาฟันคอปิดปากไว้แล้วฟันคอ
มันก็
ติ
มันฟันสู้
เจ้าคือบ่ฟันคือเพิ่นซั่นน่ะคือฟันแปลกๆ
โอ้ยบ่มักฟันคอกูมักฟันแนวอื่น
กูฟันแล้ว
แตง
ฟันคอมันติดคุกเนาะ
แตงโมตกใจแฮงว่ะ
เป็นไงแตงโมตอนที่หมอที่ผ่าตัด
เวลาเพิ่นเล่น
เอ้าก็ตกใจแล้วเนาะแห้งไว้ย่านอยู่นะ
เขาบ่ทันได้ยกมีดขึ้นเอ๊ะเอ๊ะว่าซั่น ก็เขาฮู้อยู่เขาบ่กล้าเฮ็ดดอก
ว่าบักเก๋เป็นตาย้านบักนี้ไปก็นั่น
ไม่ว่าจับขา เลยมันก็จับมีดแล้วก็ย่านวันนี้
เออ เพิ่นก็จะเฮ็ดให้เบิ่งว่าอันจับมีดขึ้นปั๊บแล้วก็จับขาซี้นะแล้วบัดนี้เพิ่นเว้าเองบรรยายเองนะจับเราบอกว่าจั่งซี้ ถ้าเวลา1 2 3แล้วบัดนี้ให้อันยกมือขึ้นแล้วก็จับขาซี้นะเพิ่นบรรยายเองเลย
ว่าสิได้บอกได้แต่ละบักอันหมอกับผู้ช่วยหมอ
ไอ้เนี่ยก็นั่งเออเหลออยู่
เมื่อยบ่
ไม่ครับ
เมื่อย
ครับ
แต่กูเมื่อยกว่ามึงอีก
โอ้
กูรุ่น
เออ
ตั้งแต่กำกับบางอย่างผู้เดียวก็พอแห้งแล้วมาเจอบอกแห้งเพียงหนักไปก็เขา
ดิตนเพิ่นน่ะเพิ่นอยู่นำเพิ่นเหงาอยู่เพิ่นอยู่ผู้เดียว
โอ้ ย ผู้หามาก็หาโพดหาโพเว้ย
อยู่เพิ่นอยู่ผู้เดียว คิดฮอดบ่
จังหวัดจังหวัดอยู่
เออคิดฮอดอยู่คือบ่มาหา
ผู้หนักกว่าหมู่คือผู้ตัดต่อบัดนี้ จักผู้เดียวความใด
ผู้ใดเป็นคนเอื้อนมาคุณหมอเนี่ย
ผมว่า
ผู้ใดเป็นคนเอื้อนมา
พี่
ฮะ
คนนี้คน
อัน
<laughs>
นี้
นี้เออ
เอาต้องผ่าตัดให้มันคือเนาะ
คือ
กำแข้งกำขาแม่นบ่
เอาคือว่า
จักป่ะ
มันปาก
นี่จับขาก่อน
จับขาก่อน
บทคม
แล้วก็จับขาก่อนก็ให้อยู่
เดี๋ยว
ผ่าตัด
คือต่อไปนี่เรื่องต่อไปบทข่มขืนเด้เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เป็นครับ
เฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังไดเริ่มจากไส
โอ้ย กอดท้องปั๊บอุ้ม
ต่อยท้องปุ๊บ
อุ้ม
เลย
อุ้มนางเอก
อุ้มน่าจะปั๊มเลยอะ
ปั๊มแล้ว
เอาไปอุ้มแล้วเอาไปไว้ไส
อ้าว
ไม่ห้องเลย
<laughs> เฮ็ดจั่งใดต่อ
เฮ็ดจังไดต่อ
เอ้าบรรยาย
อึบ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 
เตรียมตัวไว้แตงโมไว้
วันนั้นนี่กูดีใช่ไหม
เออ
โอ้ไว้ปันยัง
เคยมีแฟนบ่
บ่มันแค่จะสดอยู่ครับ
ติ
โสดอยู่
สดอยู่
คือว่าลูกสองคนแล้ว
สดอยู่
เอามา
หมู่สาม
เอามาเอาแบบเอาแบบ
ลูกสาม
อันนี้ก็โสดเด้ สนใจป่ะเนี่ย
อันนี้โสดเอาบ่
อันนี้โสดเด้
ผมเอา หมูชิ้นป่ะ
ฮะ
เอางูสิง
อู้จริง
เดี๋ยวก็
เอาหมูชิ้น
หูดสิน
หูดสิน
หมูชิ้นครับ
โอ้นึกว่างูสิงหากินซี้นเด้อ
หูดสินขึ้นหรือหูดสินลง
โอ้ชิ้นเริ่มเลย
หูดสินลง
เออ
เอาลงแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็ต้องหดขึ้นต่อบ่แม่นเฮ็ดลง
เขาแล้วหูดขึ้น
เดี๋ยวไปลงเดี๋ยวลงปั๊บ
ปะปะ
โอ้ก็มีหมอยเลย
โอ้
แม่
ย
คำนี้ก็ชัดแต่ว่า
จังไรก็กูอีก
อ่ะความว่าเคยมีเนาะ
ถามตรงๆว่าสาวถึงบ่งามบ่
อันนี้
งามบ่
น้ำครับ
งาม
งาม
มักบ่
มักบ่
อันนี้ คือว่าสเปคครับ
เบ้อสเปคสเปค
เออสเปคสเปค
เบ้อ
ขา
ลองจีบเขาดูเขามี
ลองจีบดูลองจีบดูจีบบ้างไหนลองจีบดู
ลองถามเขามีแฟนไป
หันหน้ามาพี่
งับไปอีกงับอีก
เขิน
เป็นอย่างละ
เอ้ยอย่ามา
เอ้ ย
ล่ำได้บ่
ได้ครับ
เอาล่ำจีบเลย
โอ้ย
น้ำเจ็บ
โอ้ย
ล่ำผีฝ่าอหย่างนอกบ้าน
อ่ะลุกขึ้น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  ลุกขึ้นยืนล้ำ
เอาจีบเลย
อย่าเอ้ย
เอ
สาว้แตงโมเอ้ย
ย
ไปไปไป
โอ้
เล่นเองเลยไหม
เองเลย บอกก่อนล้ำเดี๋ยวนี้
เออ โอ้ยกูล้ำบ่จบจักเทื่อ
ว่าน้ำก้นแม่เขาจัง ผู้สาวมาแต่ประเทศลาวคนเด้
อ่ะล้ำต่อ
เขามักผู้บ่าวหมอลำเด้
อารมณ์สิงเอ้ย อย่าเผา
อีหยังผู้บาดนี่
ผักกะเพราซั่น
กระเป๋า
แม่
อีหยัง
มา
แม่เก่าอีกแล้ว เมีย
แม่
เมียเมียเมีย
เมียเมีย
เมีย
เมียเก่า
แม่เก่า
เมียเก่าก็หนีจากก่อนนี่แหละติ มันได้ยินก่อนนี่แหละมันหนี
มันเยอะ
สรุปว่า สาวแตงโมนี่สเปคแท้แม่นบ่
ครับ
โอ้
ขาววะ
เขา เลย
ก่อนยังไง
คิดว่าสิใหญ่บ่
นมยังไง
เอ
ว้าย้
ย
ตายตายตายแม่นบ่เนาะบัด
หยังอีก
เสียจัด
เช็คจัดโอ้สเปก
โอ้สเปค
สิเป็ด
นมใหญ่
ยังไง
เช็คจัด
เสียจัด
เอาแตงโมยัดใส่ตัว
เอ้ามันคือสเปกเดียวกับบักยักษ์มันสิบ่แย่งกันบ่เนาะบัดนี้
อันนี้ นมมันไง
แตงโมเอ้ยระวังเด้อ
เสียใจแล้วอันนี้บ่มีบัดเนี่ย
ทีนี้ยังไง
โว้ย
เอาละเอาละ
อลังการนั่นบ่
ครับขอให้การ
โอ้แน่นอนเนาะ
เอาเต้นโนเต้นยั่วผู้สาวเต้นจังไดเต้นออยผู้สาวเต้นให้เบิ่งแหน่เออ
เจ๊เสียเลย
จึงตึงจึงตะจึงจึงเฮ้จึงจึงตะจึงจึง
โอ้ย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 
เอลดีเด้อ เอาบ่เฮ็ดมือนำหวาจังซี่หวา
ถ้าเดามันคือจานแหลมแท้
เออเสียงงูเสีย
อันนี้คือหยัง
เสียงงูอ่ะ
อ๋อ
ดู
จอบเบิ่งจอบเบิ่งของหมู่
อืม
อืมเวลาออยผู้สาวเห็นผู้สาวมักเฮ็ดจั่งใดเห็นอยู่ใจนั้นมักเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งซี้หวาเฮ็ดจั่งใด
ก็ดี เออเสียตึ๊บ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 
โอ้ยอันนั้นเฮ็ดหยังน่ะ
คือหยัง
อันนั้นคือหยัง
เมีย
จับก็มาดี
ว้า
โอ้
กูคิดแล้วกูมึงอีก
โอ้ยหากินซี้นเลยเนาะเออ
บ่ธรรมดา
สัมผัสแตงโมเป็นไงแตงโมสเปคบ่
โอ้ย ก็สเปกอยู่
เจอ
แม่น
เออรอบ่
รอ
เออมากันบ่
มักตะกล้องหั้นเด้เนี่ย
สิบ่พาไป
เดี๋ยว
สิพาไปยามแม่เฒ่าบ่
ไปอยู่ครับ
ถามฟังบ่
ไปอยู่ครับ
สมมติว่าเอ้า สมมติว่าเขาไปหอมกล้าหอมบ่
เออหัวนี่
โอ้
เอ
หอม้แล้วนี่มึงสิเอาหลายก็หอมเด้อ
ย สิเขาห้องอย่างเดียวเว้ย สิว่าเว้าให้ฟังเด้อ
ครับ
พ่อเขานี่เป็นเพชฌฆาต
ครับ
อืม
ผู้ประหารชีวิตนักโทษอยู่ประเทศลาวเด้
ครับผม
บ่ย้านบ่
ยิงแม่น
ครับ
ปาดคอ
ไม่ได้ครับ
บ่ยาก
ขอแต่ว่าได้
ได้
คัน ตายก็ตาย
จับแล้วดูไป
เออ ระวังดีๆแทงโง่เอ้ยบัด
จับตาย
เกือบได้บัดจั่งซี้ล่ะได้เฉยเนาะ
ได้
เออ ต้องทายแบบนี้นะ
ดูของเลย
อืม ไป เว้ย จั่งซี้ละเล่นได้นะหากินซี้นเด้
อันนี้นะครับคือคุณหมออ๊อฟแอฟนะฝากเนื้อฝากตัวเลยเด้อคุณหมออ๊อฟแอฟ
อย่าเพิ่งเข้ามา
คุณหมอแอฟมาจากทางไหนอันนี้บักแอฟออฟเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งครับ
บักแอฟออฟ โอเคฝาก
เออขอบคุณค่ะ
ทีมงานน้องใหม่ด้วยนะคร
ไอ้พ่อแหลม
ับน้องออฟแอฟนะครับสุดหล่อมาจากอุดรธานีนะครับนี่น้องออฟแอฟของเราโอเคครับบ๊ายบาย
เอาผู้ใดสิล้างก็ล้างเอ้ยผู้ใดสิกินก็กินบ่ผิด <laughs> ล้างหำเอ้ย
ล่างหน้าหรือล่างยัง